สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูแปลงนาข้าวอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมแปลงครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมประสิทธิ์ลูกคำดีอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สวัสดีครับผมปัชญาลูกคำดีครับ
อ่าแน่นอนครับหล่อๆแบบนี้พ่อลูกกันแน่นอนเลยพี่ประสิทธิ์ครับแปลงนาข้าวทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สี่สิบไร่ครับ
สี่สิบไร่นะครับแล้ววันนี้พาเรามาดูอะไรครับ
เอ่อหลังจากที่ใช้บาวในการหมักฟางแล้วตีดินไปแล้ววันนี้มาย่ำเทือกครับ
อืมนะครับ ใช้ไปกี่ขวดครับ
เจ็ดขวดครับ
หมักไปกี่วันครับ
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันเจ็ดขวดอ่ามาดูครับแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ฟางนิ่มดินดีครับ ย่ำเที่ยวเดียวก็เละแล้วครับเนี่ย
อืมนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ลูกชายมาช่วยย่ำเทือกเนาะเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ดินนิ่มดีครับ ฟางยุ่ย เปื่อย
อ่าดินนิ่มนะครับฟางยุ่ยเปื่อยดี
ครับ
ครับ
นะครับอ้าวพี่ประสิทธิ์ครับนะครับเหตุผลที่เราเอาบาวมาใช้ทำไมเราไม่เผาฟางเหมือนคนอื่นครับ
เอ่อพอดีช่วงฝนตกครับไม่สามารถเผาฟางได้เลยจำเป็นต้องใช้บาว จริงๆอยากจะทดลองทีแรกแต่ว่าก้ำกึ่งก็เลยใช้เต็มตัวเลยครับ
อืม อ่านะครับจังหวะที่เราเผาฟางไม่ได้
ครับ
ตัดสินใจเอาบาวมาแก้ปัญหาเลยเนาะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญก็ช่วงนี้เขาก็รณรงค์ไม่ให้เผาฟางใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ได้หมักบาวนะผมคิดว่า ต้องตีดินอีกหนึ่งรอบ แต่ก็เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายไปอีกครับ
อืมนะครับ
อันนี้สามารถประหยัด ค่าตีดินไปได้หนึ่งรอบ ผมคิดว่าผลผลิตน่าจะดีแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าดินไม่ดีอะผลผลิต อาจจะการลงทุนฟรีอะครับ
อืมนะครับดังนั้นเริ่มต้นที่ดินดีก่อนเลยถูกไหมครับ
ครับผม
อ่าแล้วรอบนี้กะว่าจะหว่านข้าวอะไรครับ
เอ่อกขหกหนึ่งครับ
ขอขอหกหนึ่งนะครับ
ครับผม
อ่านะครับเอาใจช่วยครับขอให้พี่ประสิทธิ์มีผลลัพธ์ดีๆแบบนี้ทุกฤดูกาลครับแต่แน่นอนตอนนี้ดินดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็ฟางเปื่อยยุ่ยด้วย
ครับ ครับผม ครับ
นะครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ